Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't.
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักศึกษาจากสาขาสัตวศาสตร์ค่ะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่นนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อประกอบรายวิชาอาหารและการให้อาหารสัตว์ค่ะ จะมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายฮอนรุตจิตกุลครับ
สวัสดีค่ะวินาดารอดไพศาลค่ะ ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวแสงดาวแจ่มเจริญค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมานำเสนอวิธีการผสมอาหารสัตว์และการให้อาหารสัตว์ค่ะ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูการผสมอาหารสัตว์นะคะ โดยเราจะใช้เครื่องตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าเนเปียนะคะ แล้วก็จะใช้รถตักนะคะ ตักหญ้าไปผสมที่ถังอาหารนะคะ แล้วก็ตามด้วยกากมันสดนะคะ ประมาณ 400 กิโลกรัมนะคะ แล้วเราก็เทจ้วงลงไปเลยค่ะ มาเราก็จะมาเตรียมกากถั่วเหลือง แล้วก็อาหารข้น 8% นะคะ ประมาณ 20 กิโลนี่นะคะ เราก็จะมาเตรียมกากปาล์มนะคะ ประมาณ 2 ถัง แล้วก็มันเส้นประมาณ 20 โลนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ผสมลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดหมักนะคะ 1 กระสอบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมันเส้นเหมือนเดิม แล้วก็กากปาล์มนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมา ให้อาหารน้องวัวกันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ที่ฟาร์มเราจะให้อาหารน้องวัวนะคะ ประมาณ 5 ตักนะคะ พอเราให้อาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยกากถั่วเหลืองนะคะ
I'm hiding so they don't see this part of me. Girls like
แล้วเราก็มาตามด้วยอาหารข้นกันนะคะ เราจะให้อาหารข้นน้องๆ เฉพาะ วัวที่รีดนะคะ ส่วนวัวเล็กเราจะไม่ได้ให้อาหารข้นและกากถั่วเหลืองนะคะ แต่เราจะเป็นการให้ หญ้าเนเปียผสมกับกากปาล์มแทนนะคะ นี่ก็คือการให้อาหารน้องวัวนะคะ หรือลูกวัวนั่นเองค่ะ ดูน้องวัวกินแบบน่าอร่อยอร่อยเลยนะคะ น้องวัวกินกันอย่างมีความสุขมากๆเลยค่ะ เสร็จจากการให้อาหารน้องวัวแล้วนะคะ เราก็จะมาขนฟางกันไปให้น้องๆอีกรอบ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับวิธีการผสมอาหารและการให้อาหารของ น้องวัวรีดนมทั้งหมดนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend.